ฮัลโหลวันนี้มาประดิษฐ์ต้น Christmas กันจ้า อุปกรณ์ลวดกำมะหยี่ กระดาษแข็ง กรรไกร แล้วก็กาวร้อนอย่าลืมแท่งกาวสำรองด้วยนะ มาเรามาเริ่มทำกันขั้นตอนก็ง่ายมากๆ พับครึ่งนะคะ แล้วก็พับครึ่งของครึ่งอีกทีนึง แล้วก็ใช้กรรไกรตัด มันก็จะได้ออกมาเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่ง ทีนี้เราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ทำประมาณนี้ ต่อไปก็เอาไปติดบนกระดาษกันนะคะ ทากาวให้ห่างจากขอบกระดาษประมาณ 1-2 เซนแล้วก็ติดไปเลยนะทุกคน รีบติดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกาวมันจะแห้งเร็วนะคะ ระวังร้อนด้วย เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วนัทก็จะใช้ดิ้นสีทองเพื่อมาทำดาวประดับตกแต่งกันนะคะ โดยที่นัทก็จะหักขึ้นหักลงประมาณ 1 นิ้วเนาะ แล้วแต่คนชอบนะว่าจะได้ดาวใหญ่ดาวเล็กแค่ไหนแล้วก็กระพวนนะคะรอยเข้าไปเลย แล้วก็จะใช้กระพวนที่ไซส์เล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ครอบเข้าไปบนต้นไม้แล้วก็บิดบิดปลาย เพื่อที่จะให้มันล็อกอยู่เนาะ แล้วก็ตกแต่งประมาณนี้เลยทุกคน น่ารักใช่ไหมล่ะ Merry Christmas นะคะทุกคน ขอให้มีความสุขมีเงินใช้กันทั่วหน้าเลย